Amazing กำแพงเมืองจีน โอ้โห นี่อยู่ฝันมาตั้งนานแล้วเฮ้ย
โอ้ ย
โอ้对不起
โอเค
对不起
โอ้ sorry sorry
sorry
เอ้า
พี่นัท
ลูกแทน
เดี๋ยวก่อน พี่บอกว่าวันนี้พี่ติดประชุมไม่ใช่เหรอ นี่มาเมืองจีนได้ไงเนี่ย
อย่าเอ็ดไป
ฮะ
อย่าเอ็ดไป
ทำไมครับ
เดี๋ยวเจ้านายรู้
เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่สวัสดีก่อนครับสวัสดีคุณผู้ชมนี่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจีน
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม อ่า
หลายคนบอกว่านี่เอ้าทำไมมาได้เขายังเพิ่งผ่อนคลายล็อกดาวน์กัน แต่ยังไปต่างประเทศไม่ได้แต่นี่เราวาร์ปมาได้เพราะว่า
ค่ะ เราออกมาตามช่องทางธรรมชาตินะครับ
อ๋อผ่านแม่น้ำโขงมาพี่นะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบนมือพี่
ครับผม
นี่เตรียมการสำหรับเป็น Vlogger แล้วเหรอพี่
ใช่ครับก็ที่เราเคยสัญญากันไว้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ว่าเราจะ มีรีวิวเซตนะครับสำหรับชาว
รีวิวเซ็ต
Vlogger ทั้งนะครับ ก็เป็น
คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารีวิวเกี่ยวกับเซตดูหนังแต่วันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว
อ่า
แล้วอีกหน่อยไม่นานฮะไม่กี่อึดใจเราก็จะได้ไปเที่ยวกันแล้ว
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะโอ้โหซื้อเตรียมไว้ก่อนเลย
ใช่ก็ที่บ้านเนี่ยถ้ามีทีวีแล้วมีเครื่องเสียงแล้ว
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่าเบื่อดูหนังคนอื่นแล้วอะอยากถ่ายเองบ้าง
นี่ข้างหลังนี่นะ
อ่า
บางที Vlogger เนี่ยไปแค่ท่านเดียวหรือสองท่าน
ใช่
สามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้โอ้โหสนุกสุดเหวี่ยงจริงยูทูบเบอร์นี่โอ้โหแบบเดี๋ยวนี้นี่ทำกันได้ใครๆก็ทำได้
ใช่ ใช่ครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาพร้อมกับเป็นเซตสำหรับ Vlogger นะครับก็ประกอบด้วยตัวกล้อง Sony FDR AX43 แล้วก็ชุดไมค์นะครับ
กล้อง
ECM
ครับ
XYST1M โอ้ชื่อยาวไปไหน
แล้วนี่อะไรครับมีคลิป
แล้วก็ มีตัวนี้ตัวกริปนะครับ
นี่คือว่า ซื้อเป็นชุดเลย
ใช่ครับผม
เราขายเป็นชุดเลยนะ
ใช่ไปเลยตัวเดียวจบ
โอ้โหทั้งกล้องทั้งไมค์แล้วก็ทั้งตัวกริปนะครับไปคนเดียวเอาอยู่เลย
ใช่ครับผม ใช่
โอ้ยผมอยากรู้แล้วว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีข้อดียังไงบ้าง
เริ่มจากตัวกล้องก่อนดีกว่าใช่ครับก็คือตัวกล้องเนี่ยตัว
ตัวกล้อง
AX43 เนี่ยเราเคยรีวิวกันแล้วตั้งแต่เทปแรกนะ
ครับ ใช่เทปแรกเลย
ใช่แต่ทีนี้วันนั้นเราอาจจะพูดในแง่ถึงการใช้งานต่างๆนะครับแบบ
สเปค ใช่
เน้นแบบงาน education บ้างอะไรเงี้ย
detail ใช่
วันนี้เราจะมาเจาะกันว่าเอ้ยถ้าสำหรับคนที่แบบว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์เป็น Vlogger อย่างเงี้ย
คือ
อาจจะเอาไปใช้ไง
เน้นการใช้งานออกนอกสถานที่
งาน outdoor ใช่ผมก็อย่างแรกเลยจุดเด่นอย่างแรกเลยของตัว
โอเค
AX43 ที่แบบว่า เอาไปที่ไหนอ่ะก็ต้องพูดทุกครั้ง
ครับ
นะครับก็คือตัว Gimbal Mechanism
Gimbal mechanism ที่กันสั่นนะ
ใช่ ใช่ที่มันเหมือนกับมีระบบกันสั่น
ปกติมันจะหนักมากเลยนะ
ใช่
gimbal อ่ะ
ใช่ก็คือตัวนี้ก็คือ Sony อ่ะก็ยัดระบบที่แบบว่ากันสั่นของเขานะครับที่เป็นแบบเดียวกับ gimbal เนี่ยไว้ในตัวกล้องเลยนะครับดังนั้นเราก็จะได้กันสั่นที่ดี ภาพไม่สั่นเดินถ่ายได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็ไม่หนักด้วย
ใช่โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เทอะทะเลยก็ไปแค่กล้องตัวเดียวเนี้ยเราก็ใช้ไปได้
โอ้สุดยอด อ๋อนี่เรามีภาพอะไรไหมฮะอยากเห็นภาพจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัว Gimbal Mechanism เนี่ยข้างในเนี่ยหน้าตาเป็นไงแล้วมันทำงานยังไงดีกว่า
โอ้มัน อยากเห็นนะครับ
ครับผม
ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับเป็น gimbal mechanism ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าภายในของกล้องตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีกลไกคล้ายๆ
ใช่ครับ
gimbal เนี่ยนะฮะเวลาคุณสั่นเวลาคุณถือเนี่ยปกติมือจะสั่นใช่ไหมครับเรายิ่งเดินกำแพงเมืองจีนอย่างนี้นะโอ้โหเห้นื่อยมือกึกกึกกึก
ใช่ โอ ไม่ไหวเลย ใช่
มันจะช่วยลดการสั่นสะเทือนได้ เสมือนกับว่า
ใช่ครับ
มีตัว gimbal เนี่ยนะอยู่
ใช่แล้วเดี๋ยวลองดูคลิปตัวอย่างนะครับที่เราถ่ายมาแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ทางขึ้นหุบเขาเหลียงซานนะฮะด้านซ้ายนี่สั่นใหญ่เลยนะฮะ
นี่ฮะ ด้านซ้ายเนี่ยก็คือเราปิดโหมดกันสั่นเอาไว้
ต้องบอกว่ากล้องตัวเดียวกัน
ใช่กล้องตัวเดียวกันนะครับแล้วก็เดินถ่าย
แต่ปิดกับเปิดโหมด
ใช่
นะถ้าปิดคือด้านซ้าย
ใช่
ถ้าเปิดคือด้านขวา
ใช่ครับไม่ได้แกล้งนะก็คือเดินปกติเลย
อันนี้คือเดินปกติเลยไม่ได้อะไรเลยคือเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
มือก็ยังถืออยู่เหมือนเดิมสั่นอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าภาพที่ออกมาแตกต่าง
ใช่ ใช่ทีนี้นอกจากตัวระบบ Gimbal Mechanism แล้วนะครับตัวนี้ก็คือ เรื่องระบบภาพเขาเนี่ยก็คือเขาให้ เซ็นเซอร์รับภาพเนี่ยแบบ XMR CMOS
X m R CMOS
Sensor นะครับตัวนี้ XMR CMOS Sensor เนี่ยก็คือเขา
โอ้มัน
Sony เนี่ยเขาพัฒนาจากการที่ เราดูภาพประกอบนะครับก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์รับภาพแบบเก่านะครับซึ่งแบบว่าพอแสงมันลงมาเนี่ยถึงเซ็นเซอร์เนี่ยผ่านฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยชั้นกลางเนี่ยมันจะเป็นพวก
ครับ
เป็นพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับแล้วค่อยลงมาที่ชั้นล่างสุดที่เป็นโฟโตไดโอด
อืม อืม ครับ
ซึ่งตัวโฟโตไดโอดเนี่ยจะเปลี่ยนแสงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็เอามันเป็นภาพดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแสงบางส่วนที่แบบว่าโดนบัง
อืม อืมตกมาไม่ถึงเอาง่ายๆ
รับแสงได้มาไม่เต็มที่ใช่ไหมครับเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำไงดีอยากได้แสงเยอะๆเขาก็เลยงั้นเปลี่ยนแล้วกันเราก็เอาโฟโตไดโอดเนี่ยย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนอยู่ใช่ขยับขึ้นมาข้างบนอยู่ใต้ฟิลเตอร์
อืม ขยับไปเลยข้างบน อืม
color filter เลย
อืม
แล้วก็เอาพวกแผงวงจรต่างๆมาไว้ข้างล่างก็จะทำให้รับแสงได้มากขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยถึง2เท่า
อืม โอ้
ใช่ครับสีสันสดใสเพิ่มขึ้น
ครับ
แถมพวกสัญญาณรบกวนพวก noise ต่างๆก็ลดลงด้วย
นี่ระบบของเขานี่เหมาะกับคนที่ต้องชอบการถ่ายวิดีโออย่างยิ่งยิ่ง Vlogger นะโหอย่างนี้นะได้ภาพที่แบบสุดยอด
ใช่ ใช่ครับนอกจากนั้นนะครับตัวโซนี่ตัวกล้องตัวนี้เขาก็ยังพัฒนาตัวประมวลผลภาพนะครับ Image Processor นะครับซึ่งชื่อว่า
อืม
Bion X นะครับตัว BION X เนี่ยตัวประมวลผลภาพเนี่ยทำงานอะไรบ้างนะครับคือทำแทบทุกอย่างบน กล้องเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเรื่องควบคุม ISO ควบคุมแฟลชก็มีนะ
อืม
auto focus ทำงานยังไงนะครับ auto white balance
อืม
ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้หมดเลยแล้วก็ยังช่วยในการที่เวลาเราถ่ายภาพมาเนี่ยสัญญาณมาตอนแรกมันจะมี noise ต่างๆมา
อืม
ทำให้ภาพเราเนี่ยดูไม่คมชัด
ครับ
ใช่ไหมครับตัวเนี้ยก็จะรับสัญญาณมาแล้วเขาก็จะมาคำนวณแล้วก็เอากำจัด noise ออกไปนะครับทำให้เราได้ภาพที่สีสันสมจริงแล้วก็คมชัด
อืม นี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
นะครับผม ครับอ๋อ
นี่พี่นัทครับ
อ้าวโอ้ ครับผม
เราอยู่ที่จางเจียเชี่ย
อ๋อ
นะฮะผมข้างหลังเรานี้นะฮะเป็นสะพานเขาเรียกว่าสะพานกระจกที่ยาวใหญ่ที่สุดในโลก
อย่าอยู่ใกล้กันครับผมกลัวแตกครับ
นะครับ นี่น้ำหนักของเราบวกกันนี่นะ
ฮะโอ้โหอันตรายมาก
นี่ เดี๋ยวก็ต้องซ่อมสะพานใหม่ ทีนี้เนี่ย เห็นสาวไกลๆนะหมวยหมวยอยู่ไกลๆคุณผู้ชมอยากซูมเข้าไปใกล้ๆแต่กลัวซูมแล้วมันสั่น
โอ้ โต ก็อย่างที่บอกนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือเมื่อกี้ที่เราพูดถึง
ทำยังไงดี อืม
gimbal mechanism ไป
ครับ
นะครับไม่ใช่แบบว่าแค่เดินถ่ายแล้วมันจะช่วยได้แค่นั้นอย่างเดียว
อืม
มันนำมาช่วยในการที่เวลาเราซูมไกลๆเนี่ย
อืม
มือเราอาจจะขยับใช่ไหมครับพอซูมไกลๆแล้วมันจะเห็นภาพว่าสั่นเยอะตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับก็จะทำให้ภาพดูนิ่งขึ้นอะไรขึ้น
ใช่ อืม อืม อืมคือถึงแม้จะซูมไกล optical เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้ Optical Zoom อยู่ที่20 เท่า
20 เท่าแต่ถ้าสาวไกลๆนั้นนะผมว่าบางคนเกินต้องเกิน20
ใช่
เท่ามันจะแตกไหมภาพมันจะแตกไหม
น้องแทนครับแนะนำกล้องตัวนี้เลยตัวนี้นอกจาก Optical Zoom 20 เท่าเลยนะครับตัวนี้
ครับ
ยังมีโหมดที่เรียกว่า Clear Image Zoom
Clear Image Zoom
ใช่จะทำให้เราเนี่ยซูมเพิ่มจาก Optical Zoom เนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับเป็นในโหมด Clear Image เนี่ย
อืม
เพิ่มจากเดิมอีก2เท่าเป็น 40เท่า
อื ม โอ้โห
ใช่ครับดู
40 เท่าแล้วมันไม่โหแตกกระจัดกระจายเลยเหรอพี่
เพราะอันนี้ไม่ใช่ digital zoom ธรรมดาเพราะมันคือ Clear Image Zoom ของ Sony
ไม่ก็คือเป็นการที่จะจำลองพิกเซล
ใช่ครับ ใช่
จำลองภาพให้เนียนตา
เดี๋ยวเราไปดูแผนภูมิการทำงานนะครับปึ้ง
อ่า ปกติแล้วนะฮะคุณผู้ชมถ้าเป็น ซูมดิจิตอลแบบธรรมดาภาพก็จะแตก
ใช่เพราะว่าพิกเซลมันไม่พอนะ
อืม
ภาพมันก็จะแตกความคมชัดมันก็จะหายไปนะฮะทีเนี้ย
อืม อืมครับ
Sony เนี่ยเขามี database ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แบบว่า ตรงนี้ควรจะเป็นอะไรตรงนั้นควรจะเป็นอะไรเขาก็จะนำข้อมูลเดิมเนี่ยที่เราซูมไปเนี่ยแล้วแตะเอามาแล้วก็ทำการ
ครับ
reproduction ใหม่
อ๋อ
จำลองพิกเซลที่มันหายไปที่มันไม่พอ
คือเหมือนมีคล้ายๆก็มี AI อะจำลองตัวพิกเซล
เป็นอัลกอริทึมละกัน
ในการ อัลกอริทึมนะครับผม
นะครับผมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยซูมเข้าไปจากเดิมเนี่ยได้อีก2เท่า
โอ้
โดยที่ยังได้คุณภาพภาพแล้วก็สีสันที่ยังใกล้เคียงของจริงอยู่นะครับผม
ภาพ ใกล้เคียง โอ้ โหสุดยอดจริงๆเวลาซูมไกลๆแล้วซูมแล้วมันไม่แตกเนี่ยนะบางทีเนี่ยนอกจากถ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อะไรไกลๆแล้วเนี่ยนะบางทีอย่างเช่นสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่นเราไปเที่ยวนะในสถานที่อย่างสวนอะไรต่างๆผมมีกระรอกมีนกมีอะไรเดี๋ยวตอนท้ายๆเราจะมีโชว์ให้ด้วยนะใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
น่าโอเคนะครับผม
ปึ้ง
โอ้โห
โอ้โหที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
นี่พี่นัทดูด้านหลังของเราก่อน
ครับผม โอ้
บันไดเป็นพันขั้นนี่ครับผม
พี่ขอบายนะ
นี่ครับเขาเรียกว่า
ครับผม
เทียนอันเหมินนะไม่ใช่จัตุรัสเทียนอันเหมินแต่เป็นนะฮะเป็นอุทยานแห่งชาติเทียนอันเหมินที่จีน
อ่าฮะ อ่ะ ครับ อืม
นะครับผมอยู่ที่จางเจียเจี้ยนี่แหละนะครั้บผมสังเกตว่าด้านหลังของเรานะฮะ
โอ อืม
เขาเรียกว่ายังมีนักท่องเที่ยวอยู่
ครับผม
แต่ว่าถ้าช่วง high season นะถ้าปลดล็อกโควิดเมื่อไหร่นะโอ้โหรอบตัวเลยครับ
อ่า โอ้ อืม
surround ที่บอกว่า 5.1 เนี่ยนะ
ให้รถหนึ่ง
surround กล้องเนี่ยนะมันจะ surround เสียงไปด้วยสิครับเสียงผู้คนต่างๆอ่ะ
เราถึงต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ
ทำไงดี มีไมค์ตัวนี้แถมมาในเซ็ตด้วยคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ก็เจ้าตัว ECM XYS T1M
โอ้โหมันดียังไงครับอยากเห็นรูปใหญ่ๆได้ไหมฮะทีมงาน
ชื่อยาวมากนะ มีรูปไหมครับทีมงานมากับเราด้วยเหรอ
มันดียังไงครับตัวนี้ นี่
ครับก็คือต้องอธิบายก่อนว่าก็คือกล้องตัวนี้ก็คือไมค์ built-in บนหัวกล้องเนี่ยเขา
ครับ
บันทึกเสียงเป็นแบบ Dolby Digital 5.1
ก็คือรอบตัวรอบทิศทาง
นะครับก็จะได้รอบตัวแต่ในบางกรณีเนี่ยเราไม่ต้องการเสียงรอบตัวใช่ไหมครับ
เราต้องการเสียงคนโฟกัสที่พิธีกรอย่างเดียว
ใช่ครับก็คือเราก็เลยจัดเซตมาเป็นไมค์ตัวนี้ข้อดีของมันคืออย่างแรกเนี่ยพอเป็นไมค์ตัวนี้เสร็จปุ๊บมันสามารถโฟกัสเสียงได้
โอ้ไอที่เป็นคือตัวข้างหัวมันสองข้างในตรงไมค์เนี่ยมันสามารถขยับได้
ใช่ ใช่ ก็คือไมค์ที่อยู่บนหัวเนี่ยเขาจะเรียกว่าdirectional
อืม
microphone นะครับก็คือไมค์ที่แบบรับเสียงแบบมีทิศทางในการรับก็คือมันจะรับตรงบริเวณด้านหน้าของมันนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นในกรณีที่แบบว่าเรามาเป็นคนเดียวมาคนสองคนอยากได้แค่ไมค์เฉพาะด้านหน้า
อืม อืม
เราก็ปรับให้ไมค์เนี่ยก็คืออยู่ในภาพแบบในภาพเลยตั้งหน้าได้นะครับ
ทีมงานนะเดี๋ยวให้ดูภาพตรงปรับกล้องนะฮะ
นะครับครับคุณผู้ชมทีเนี้ยตัวเนี้ยในกรณีที่เรามาเป็นกรุ๊ปนะเราสามารถทางออกอย่างนี้
ครับ อ๋อได้ยินเสียงทุกคนในกลุ่ม
ใช่มันก็จะได้ยินเสียงที่แบบเป็นวงกว้างขึ้นมุมในการรับเสียงเนี่ยก็คืออยู่ที่120องศา
อืม ครับ
นะครับจะเป็นอย่างนี้เลยถ้ามาคนเดียวเราก็ปิด นะครับ
นี่ มันก็จะแคบลงก็จะโฟ่กัสไปที่
เป็นแบบนี้ ใช มาหลายคน
แหล่งกำเนิดเสียง
มาคนเดียว
ปึ๊บ
ปึ๊บ
มาหลายคน
มาหลายคนกว้างก็แบบกว้างสมมติมาคนเดียวอ่ะ แต่อยากได้กินว่ากรุ๊ปข้างๆเขาคุยอะไร
<laughs> นี่สุดยอดไปเลย
นะฮะ
คุณผู้ชม
เราก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราเล่นจนเพลินแล้วนะฮะเดี๋ยวขอ อนุญาตนะฮะ
กลับ
เรียกวาร์ปไปดีไหมครับพี่
วาร์ปกลับไปที่เดิมครับ
มากับเพจที่เดิมแล้ว
เสร็จปุ๊บนอกจากนั้นนะครับก็คือตัวกล้องเนี่ยเขาไม่ต้องมีสายเพิ่มเลยพอว่าเวลาต่อกับกล้องตัวเนี้ยตัวไมค์ตัวเนี้ยก็คือสามารถต่อผ่าน MI Shoe บนหัวกล้องได้เลย นะครับ
คือมันเสียบไปเลยไม่ต้องต่อสายข้างนอก
ใช่ ไม่ต้องต่อสายข้างนอกไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่ม
โอ
แล้วนอกนั้นในตัวไมค์เนี่ยก็ยังมีระบบที่เขาเรียกว่าเป็น
้
low cut แล้วก็ช่วยตัด noise ได้ด้วย
อ๋อแล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่มันต้องใส่ถ่านไหม
ใช่ ตัวเนี้ยพอมันเชื่อมต่อกับกล้องตัวเนี้ยมันก็เลยไม่ต้องใส่ถ่านเพราะว่ามันสามารถดึงไฟเนี่ยจากตัวกล้องเนี่ยเข้ามาใช้ได้เลย
โอ้ นี่บางคนนะต้องไปซื้อถ่านนะเป็นถ่านแบตเตอรี่ถ่าน
ใช่ครับผม
2A 3A ต่างๆเดี๋ยวนี้นี่คือคุณเสียบเข้าไปเลยในกล้องโซนี่เขามีไฟที่แบบว่าโอ้โหใช้ไฟจากตัวกล้องได้เลย
อ่า ปึ๊บ ใช่
โอ้สุดยอดสุดยอด
นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ในเซ็ตนะครับมีกล้องแล้วมีไมค์แล้วไปใช้งานบางทีแบบโอ๊ย
ครับ
จับลำบากนะไม่เมื่อย
มันจับลำบากมี grip มาด้วยในเซตนี้คุณผู้ชม
เราก็มีกริปให้ ลองดูครับท่าน
เดี๋ยวโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะแล้วนอกจากนั้นนะฮะคุณผู้ชม grip นะฮะสามารถแตกออกมาเป็น3ขาเล็กๆได้เวลาคุณต้องการไปวางตามแบบอาจจะเป็นกำแพงเล็กๆหรือว่าจะเป็นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อคุณถึงโรงแรมแล้ว
อ่า ใช่ครับผม สมมุติไปกินข้าวอ่า
สมมติไปกินข้าว
อ่า
นี่ภัตตาคารหรู5ดาวหรือสมมุตินะฮะขอวาร์ปไปหน่อยได้ไหมฮะตอนนี้อยู่จีนละ
อ่า อ่ะ
อยากบินไปที่ยุโรปบ้าง
ไปไหนครับ โอ้
นะครับ
ไป
ทีมงานพร้อมแล้ว
ปุ๊บ
โอ้ยโอ
โอ้โหฝรั่งเศสเลย
้ข้างหลังนี่นะ
อืม
หอเอ็นไม่ใช่หอเอ็น
หอไอเฟล
หอเอ็นหอไอเฟลนะ Eiffel Tower นะฮะอยู่ที่ปารีสด้านหลังเป็นถนนชองเอริเซ่
นะฮะ ปารีส โอ้
Bonjour
Comment allez-vous ได้แค่นี้ครับ
นะฮะคุณผู้ชมสมมุตินะเรามาแค่คนเดียวใช่ไหมครับคุณก็แค่นี้ครับเปิดกล้องนะครับผม
ปึ้ง
ปึ้ง
บิดปุ๊บนะฮะ
นี่ฮะ นี่
ก็ถ่ายตัวเองได้เลย
ภาพนะฮะถ่ายตัวเองได้เลยแล้วนอกจากนั้นนะฮะนอกจากเซล ตัว คลิปนะฮะมันจะสามารถถือได้จับได้อย่างสบายมือแล้วเนี่ยนะฮะนี่กล้องเป็นเลนส์วายมันจะเห็นคุณแบบว่าโอ้กว้างมากเลยอะครับพี่นะแล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกบังคับผ่านตัวคลิปได้เลย
ใช่ครับ
นะกด record ผ่านตัวคลิปได้เลยส่วนอีกมือนึงทำอะไรรู้ไหมครับอีกมือนึงทำอะไรรู้ไหมครับนี่มาอีกมือนึงคุณก็จะกินชาไข่มุกได้เลยนะครับแม่
อืม อ่า
เรียกว่านะฮะชาไข่มุกที่ปารีสนี่มันอร่อยไม่แพ้กับไต้หวันเลยนะ
มีขายด้วยเหรอ
มีครับมีผมเพิ่งซื้อมา
นะฮะ อืม
ก็จะบอกว่ามันทำให้มือคุณเนี่ยเป็นอิสระมากขึ้น เมื่อมี grip อีกมือนึงคุณจะพูดอะไรก็ได้คุณจะแบบแสดงท่าทางยังไงก็ได้คุณจะกดนู่นนี่นั่นหรือคุณจะถือแก้วชาแก้วกาแฟ
อืม อ่า
นะเดี๋ยวนี้ต้องบอกที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะเขาเริ่มปรับและ
อืม
เขาเห็นคนกินชาไข่มุกเยอะเขาเลยทำเป็นคาเฟ่แล้วอันนี้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> โอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆโอเคนี่สำหรับมาคนเดียวนะพี่
ใช่ครับ
นี่ถ้าเรามาคนเดียวนะครับคุณผู้ชมแล้วเราต้องการถ่ายภาพสวยๆนะฮะ
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องโอ้โหไปบางทีไปแบบ excuse me
อืม
บางที เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังก็รู้เรื่อง
ชาวต่างชาติฝรั่งแบบ what
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือบางทีอาจจะถ่ายพอเราหันหลังไปปุ๊บหันไปอีกที
หันไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
invisible หายไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ช่วยในการที่จะทำให้เราเนี่ยถ่ายคนเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก
ใช่ครับผม test ใหม่มาให้ดูด้วย
ๆมี test ไมค์ด้วยเหรอครับ
ใช่ว่าเอ้ยเสียงเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยต่างกันยังไง
โอ้
โอ้
นี่ทั้งภาพทั้งเสียงทีมงานครับอยากได้ยินเสียงแล้วว่าตัวไมค์เนี่ยนะที่เขาบอกว่าเข้าแคบกว้างแคบได้เนี่ยเป็นยังไง
ใช่ อ่าใช่ สวนสาธารณะใจกลางเมืองนะอยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟฟ้า BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับก็สวนสันติภาพเนี่ยก็จะอยู่ตรง อยู่ระหว่างถนนราชดำรินะครับจนถึง แล้วก็ยาวไปเรื่อยจนถึงถนนรางน้ำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในสวนสันติภาพนะครับสวนสาธารณะใจกลางเมืองนะครับใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับซึ่งจะตั้งอยู่ตรงบริเวณถนนราชดำรินะครับแล้วก็ยาวต่อไปจนติดกับถนนรางน้ำนะครับอีกทางหนึ่งเนื้อที่โดยซึ่งตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ ถนนราชดำรินะครับแล้วก็ยาวต่อไปเรื่อยจนจดถนนรางน้ำนะครับ ตัวพื้นที่ของสวนสาธารณะที่เนี่ยจะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 20 โอเคโอ้กลับมาแล้ว
โอ้นี่พี่นัทครับเราอยู่ที่ไอเฟลเหมือนเดิมนะครับพี่ครับ
ครับผม
ถ้าตกกลางคืนปุ๊บเนี่ย นะภาพบรรยากาศเนี่ยนะโอ้โหแล้วผมอยากเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินบนหอไอเฟลยังเลยอ่ะ
สมมุติแบบพักโรงแรมเหงาๆแต่วิวสวย
อยากเห็นภาพแบบโอ้โหภาพเมืองที่เป็น landscape เป็นวิวที่แบบว่าเป็น timelapse อย่างเงี้ยกล้องตัวนี้มีไหมอ่ะ
สบายครับตัวนี้กล้องตัวนี้คือเขามีโหมดที่เป็นโหมด Time Lapse ให้เลยเราแค่เข้ามากดโหมด Time Lapse ปุ๊บ ปุ๊บเราก็สามารถถ่ายภาพ Time Lapse ได้เลยนอกจาก Time Lapse แล้วตัวนี้ก็คือถ่ายภาพวิดีโอได้นะถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
มี Time Lapse มี smooth slow motion นะครับมี golf shot
อ๋อคนที่ชอบตีกอล์ฟ
ชอบตีกอล์ฟเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็มี
นี่
High Speed Record สำหรับภาพกีฬาภาพอะไรให้พร้อมเลย
อยากเห็นภาพจังเลยอ่ะ timelapse มันบันทึกได้เจ๋งแค่ไหนอ่ะ
เราไปดูกันครับอันนี้ถ่ายมาจากริมระเบียงคอนโดเลย
ไปดู โอ้นี่นะนี่ตรงชองเอลิเซ่หรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โห
แถวลาดพร้าวบางกะปิครับผม
นี่นะฮะ นี่นะครับก็เริ่มตกเย็นแล้วนะครับ ที่ถ่ายไว้ชั่วโมงครึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ภาพออกมาเนี่ยไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับผมเนี่ยตั้ง timelapse ได้เลยนะครับโอ้โหภาพตอนกลางคืนนี่ สดใสจริงๆนอกจากนั้นนะครับผมก็นี่มีโอกาสได้ไปถ่ายมานะครับทีมงานของเรานี่ทางคุณนัทนะครับ ไปถ่ายที่สวนสาธารณะมาครับผมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเวลาซูมแล้วไม่สั่นเนี่ยฮะซูมนี่จากไกลๆเลยนะครับเนี่ยนกเนี่ยเห็นแล้วก็ไม่สั่นเลยสั่นน้อยมากนะครับนอกจากนั้นนะครับนี่เดี๋ยวภาพต่อมาเป็นกระรอกนะครับสัตว์ที่มี การเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆครับปุ๊บปุ๊บไปแล้วนะฮะกล้องก็ยังตามทันอยู่นะครับ ทีนี้เป็นดอกไม้นะครับบางทีนะฮะเรื่องโฟกัสต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องการกันสั่นเนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียว อันนี้อนุสาวรีย์นะก็เห็นเป็นเลนส์วายเลยทีเดียว